สวัสดีนะครับ คันนี้เป็น รถ สี่ ประตู dmax สองพันยี่สิบ นะครับ ติดตั้งในรูปแบบของตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ต้องขยับเบาะเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ มาฟังเสียงกัน
ทำไมได้หมายความเพียงแค่ฉัน หยุดบอกได้ไหมว่าคิดถึงกัน คิดถึงทั้งฉันและใครต่อใคร มันก็สิทธิ์ของเธอ อยากจะซึ้งจะดีกับใคร เธอก็ปล่อยฉันไป ไม่เป็นไรแค่คนคนเดียว เมื่อคนอย่างเธอ เท่าไรมันก็ไม่พอ และคนอย่างฉันก็ทนรักมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉันก็อยากจะได้จากเธอทั้งใจ รักกันไปส่งส่งคงไม่พอ ฉันขอ
สุดยอดนะครับ เสียงตู้ไฟเบอร์แรงมากนะครับ
ให้บอกว่าเราจบกันดีไหม อย่าทำให้ฉันแย่ไปกว่านี้ อยู่ๆกันไปก็คงไม่ดี พอกันแค่นี้ให้มันจบไป เธอก็อยู่ของเธอ เป็นที่รักของใครต่อใคร เธอก็ปล่อยฉันไป ไม่เป็นไรแค่คนคนเดียว
นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นชุดนี้เลยนะครับลูกค้าสามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้นะครับ คันนี้เป็นชุด นะครับ ชุดโปร สิบสอง นิ้วเอ่อชุดโปร สี่ ประตูนะครับ แบรนด์แท้นะครับ เน้นไม่ขยับเบาะนะครับ ราคาปกติ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ปรับลดเหลือเพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นะครับ สิบ นิ้ว exad นะครับ ซีรีส์ Power Amp หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง D จากค่าย exad หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ จากค่าย exad แปด นิ้วจากค่าย orion หกจุดห้า นิ้วจาก orion เสียงแหลมจาน สี่ นิ้ว orion pre นะครับจากค่าย exad อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสอง ลงตัวทุกอย่าง นะครับ ทั้งรูปแบบที่แบบเน้นรถเดิมๆนะครับ แต่เสียงเนี่ยบอกเลยว่าเกินตัวไปเยอะนะครับ พับเบาะกลับไปนะครับ นะครับ นะครับยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นะครับรถยังคงสภาพเดิมนะครับคงสภาพเดิมเลย เพราะว่าแอมวางใต้เบาะสองตัวซ้ายขวานะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้สนใจจับจองคิวกันได้เลยนะครับมีทั้งรูปแบบไม่ขยับเบาะก็มีนะครับหรือเป็นรูปแบบขยับเบาะก็มี นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ